สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบปั๊มมหาสมุทร สิบสอง โวลต์นะครับ รีวิวกับสาย ส่งน้ำขนาด สอง นิ้วนะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี นะครับ ใช้แบตเตอรี่หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สี่ร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไม่มารีวิวกับแบตเตอรี่ เราจะมารีวิวกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เอามาร่วมทดสอบ สาม แผงนะครับ จริงๆ สอง แผงก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้ดีเลย ส่วน สาม แผงก็จะได้น้ำแรงมากขึ้น ปั๊มก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม รีวิวกันนะครับ อันนี้เราหย่อนปั๊มลงไปนะครับ หย่อนปั๊มลงไปนะครับ แล้วก็ มาดูสเปคแผงนิดนึงครับ มาดูสเปคแผงนิดนึง ตัวนี้ แผง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ เก้าจุดสี่ แอมป์ นะครับ เก้าสิบสี่ แอมป์ ถือว่าเป็นแผงที่ไฟค่อนข้างจะแรงและเยอะ จริงๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ทั่วไปก็ใช้ได้แล้วนะครับ แปด แอมป์ นะครับ แผงละ แปด แอมป์ อ่า ตอนนี้เราพ่วงกัน สามแผงนะ รีวิว สาม แผง เดี๋ยวมาต่อ ต่อเสร็จก็จะฉีดน้ำไป สายส่งน้ำความยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยฉีดออกไป เดี๋ยวมาเริ่ม ทดสอบกันนะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ สามแผงนะครับ ต่อเลย ต่อตรงเลยนะครับ ต่อตรงเลย อันนี้เราเป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับ พันสายไฟคร่าวๆนะ อ่า นี้ยืนบังแสงนะครับ เดี๋ยวหลบแสงออกนิดนึง อ่า นี่นะฮะ ฟังเสียงกัน ไงนะ มอเตอร์แรงมากครับ ปั๊มมหาสมุทรนะครับ สองนิ้ว ดี ซี นะฮะ สี่ร้อย วัตต์ ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์นะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ เอาเดี๋ยวจุ่มน้ำเลย ไปดูความแรงของเขานะครับ ใช้แผงโซล่า อ่า อ่า เริ่มเลย สายจะมีหักมีงอบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนู่นเลยครับ น้ำนี่เต็มท่อนะ สองนิ้ว สามารถฉีดรถได้ครับ ความแรงก็ ใช้แผง แสงอาทิตย์ช่วยนะครับ ใช้แสงช่วย นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู การไหล ของน้ำ โดยที่ไม่ต้องฉีดน้ำนะ โดยที่ไม่ฉีดน้ำนี่ฮะ ก็ทำงานตามแสงเนาะใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องพึ่งแสงแสงเข้มก็จะแรง แสงอ่อนก็จะเบานะครับ นะ สูบน้ำเข้านาได้ทั้ง ตอน กลางวันก็ใช้พลังงานที่ ฟรีครับจากแสงอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับ เป็นการทดสอบเบื้องต้นตอนนี้น้ำก็จะเริ่มหมดแล้วครับหมดถังแน่นอน นะครับเป็นการ รีวิวนะครับก็คือทดสอบแผงโซลาร์เซลล์ นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าวัตต์สามแผงเป็นแผงสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถต่องานใช้งานได้เลยท่านใดสนใจนะครับก็สั่งซื้อกันเข้ามานะครับลืมแจ้งราคานะ ลืมแจ้งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินที่ปลายทางนะครับท่านใดสนใจปั๊มมหาสมุทรสิบสองโวลต์ สองนิ้วสี่ร้อยวัตต์ก็สั่งซื้อกันเข้ามาโทรมาก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าทดสอบกันอีกครับสวัสดีครับ